นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงมืดๆค่ำๆแบบนี้กันหน่อยครับเพิ่งจบไปเมื่อกี้เลยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแฟนแมนยูครับมารวมกันตรงนี้เลยนะครับหัวใจฟูแน่ๆครับเมื่อกี้ครับอัดไป 4-1 นะครับโอ้โหโดนไวไม่เป็นไรครับผีแดงแมนยูครับ2ตุงใน 3 นาทีครับแซงคว่ำเมลเบิร์นครับ4ประตูต่อ1ครับโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเสียประตูไวไปหน่อยครับแต่หลังจากนั้นครับเกมเป็นของพวกเขาฝั่งเดียวครับจนได้2ตุงใน 3 นาทีครับแซงนำช่วงท้ายครึ่งแรกครับก่อนที่มาคัสรัชฟอร์ดเนี่ยจะบวกเพิ่มในครึ่งหลัง และปิดท้ายด้วยประตู own goal ครับส่งปีศาจแดงกำชัยเหนือเมลเบิร์นวิกตอรี่ครับ4ประตูต่อ1นะครับโอ้โหไปเตะที่ออสเตรเลียเตะที่ราชมังคลาก็อัดลิเวอร์พูลไป 4-0 นะครับพอไปเตะที่ออสเตรเลียครับไปอัดเมลเบิร์นวิกตอรี่อีก4ประตูต่อ1โอ้โหถือว่าทำทีมได้สุดยอดสำหรับ เอริกเทนฮากนะครับถือว่าโอ้โหร้อนแรงจริงๆนะวันนี้ไปเตะที่เมลเบิร์นคริกเก็ตกราวด์นะครับ ลูกแรกเนี่ยเป็นของอันนี้ก่อนนะครับเมลเบิร์นวิกตอรี่ครับที่อีโคมมดิสนะผมยิงไปก่อน1ประตูต่อ0ในนาทีที่ 5 และกลายมาเป็นของแมนยูรวดเลยนะก็คือสกอตแม็กโจมิเน่ครับมาตีเสมอในนาทีที่ 43 นะครับแล้วก็มาขึ้นนำในนาทีที่ 45 บวก 1ครับเป็นอองโตรนี่มาเซียลครับมายิงให้เป็น2ประตูต่อ1แล้วก็มาคัสรัชฟอร์ดครับมายิงในช่วงครึ่งหลังครับนาทีที่ 78 นะครับกลายเป็น3ประตูต่อ1และนาทีที่ 90 ครับเป็นประตูของลูปันคูครับมาทำ own goal นะครับเข้าประตูไปก็กลายเป็น4ประตูต่อ1ทำให้ปีศาจแดงแมนยูครับกำชัยเหนือเมลเบิร์นวิกตอรี่ก็ไป4ประตูต่อ1ถือว่าฟอร์มร้อนแรงจริงๆสำหรับแมนยูครับมาเหมาหมดเลยนะครับ ก็คือว่าครึ่งหลังเนี่ยเป็นเกมของแมนยูหมดเลยนะครับทุกคนคิดเห็นเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับในช่วงมืดค่ำแบบนี้ครับเดี๋ยวก็ไปดูกันลิเวอร์พูลกันต่อเลยนะครับลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซที่สิงคโปร์นะมาดูกันหน่อยเดี๋ยวมาเจอกันหลังเกมของลิเวอร์พูลกันอีกนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับในช่วงมืดค่ำครับสวัสดีครับ
<laughs>